เอาไปเรียกพี่ดาวไปเรียกพี่ดาว ไปเรียกพี่ดาวเลยไปเรียกพี่ดาว ไหนมันมีอะไรอยู่ตรงนั้น มันมีอะไรอยู่ตรงนั้นลูก สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะจันเจ้าหาวอะไรนี่หาวอะไร โอ้จันเจ้าเห็นรถมาส่งกล้วยค่ะเห็นรถมาส่งกล้วยจันเจ้าเลยหาวค่ะ จันเจ้าบอกว่ารถอะไรเนาะจันเจ้าวิ่งต้อนรับเลยนะคะนู่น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 จะไปช่วยแล้วจะไปช่วยแล้ว จันเจ้าอยากช่วยคนกล้วยแล้ว ไหนเจ้าเจ้าเจ้ามานี่ก่อนลูก เร็ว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 ดูดูดู เรียกแล้วหันวับเลย จ้าเอ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆก่อนลูกเร็ว สวัสดีค่ะก่อน ดูดูก็ดู นู่นพี่ดาว นู่นพี่ดาวนะคะพี่ดาว พี่ดาวก็เห็นรถกล้วยมานะคะนู่น ว่ากินอยู่เต็มปากเลยนู่น โยนให้ทั้งเครือทั้งเครือเป็นเครือเลยนะคะพี่ดาว นู่นนู่นนู่นสู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอ เฮ้ย มาเอาพ่อหนูมาให้หนูเห็นเลย จะพาพ่อหนูมาหาเลยใช่ไหม หาพ่อหนูไหมลูก เฮ้ยอย่ากินอย่ากินอย่ากิน อย่ากินอย่ากินเขาไม่ให้กินเชือก โอ้ยหิวเหรอหิว หิวไหม นู่นนู่น นู่นเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็ว นี่ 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 ใครว่าหนูใครว่าหนูไม่ให้หนูกินเชือกเหรอ ย่าว่าหนูเหรอ นู่นนู่นเอาเอาเอาค่ะคัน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 อี อี จ้าเอ เล่นซ่อนแอบค่ะมาเล่นซ่อนแอบ จันเจ้าบอกว่ามาเล่นซ่อนแอบกันดีกว่าย่า เอาไปเรียกพี่ดาวไปเรียกพี่ดาว ไปเรียกพี่ดาวเลยไปเรียกพี่ดาว เรียกพี่ดาวมาเล่นด้วยเร็ว เร็วไปหาพี่ดาวไปเรียกพี่ดาวเร็ว เรียกพี่ดาวมาเล่นด้วยเร็ว อยากไปหาพี่ดาวไหม นี่นี่ทำท่าอะไรอย่างนี้ ดูเด็กเสบดูเด็กเสบนี่ ดาวดาวไม่เล่นลูกไม่เล่น ดูจันเจ้า จะไปหาตะเกะจะเชือกออก นู่นเอาเลยพี่ดาวเอาแล้วพี่ดาวนี่ พี่ดาวเอาแล้ว พี่ดาวคึกใหญ่แล้ว พี่ดาวก็อยากมาหาน้องนะคะอยากมาเล่นกับน้อง นี่ นู่น แม่แป้งแม่แป้งร้องหาแล้วแม่แป้งร้องหาแล้วเร็วเร็วเร็วไปหาแม่แป้งเร็ว แม่แป้งร้องหาแล้วเร็ว แม่แป้ง แม่แป้งอยากให้จันเจ้าไปกินนมแล้วเร็วไปหม่ำหม่ำนมแล้วลูกเร็ว เจ้าชอบมาเล่นด้วยค่ะชอบมาเล่นด้วย มานั่งใกล้ๆไม่ได้เลยจันเจ้า เป็นไรแม่แป้งเป็นไร จันเจ้าวิ่งเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง เรียกจันเจ้าไปกินนมเหรอ จันเจ้าไปหานมไปหานม ชอบ ดูพี่ดาวไม่ออกจากโตเลยนะพี่ดาวน่ะ ห่วงมากเลยโตน่ะ ห่วงมากเลย คึกใหญ่เลยนะคะวันนี้คึกมาก เอาเรียกจันเจ้าสิเรียกจันเจ้าแล้วเรียกน้องไปหาด้วย เรียกน้องไปเล่นด้วยเร็ว พี่ดาวเรียกพี่ดาวเรียกไปหาพี่ดาวเร็วไปหาพี่ดาว หาพี่ดาวไหมนู่นพี่ดาวเรียกพี่ดาวเรียกไปหาเร็ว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  ไม่ต้องไปดึงสร้อยคอไม่ต้องไปดึง ไหนมันมีอะไรอยู่ตรงนั้น มันมีอะไรอยู่ตรงนั้นลูก มันมีอะไรอยู่ตรงสร้อยคอวะ เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรวะ นู่นนู่นนู่นดูพี่ดาวเล่นโตพี่ดาวเล่นโตไปเล่นไปเล่นกับพี่ดาวเร็ว หาพี่ดาวนู่นนู่นนู่น พี่ดาวมาเรียกแล้ว พี่ดาวเรียกน้องไปเล่นด้วยแล้วหนู เดี๋ยวเรามานั่งอยู่มุมนี้ ก็เดินมาตามมุมนี้ เห็นไหมแป้งโยกอยู่ เดินอ้อมคอก ปะ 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 ไปเที่ยวไปดี ไปเที่ยวกันดีกว่า ไปเที่ยวกันไหม จ๊ะเอ๋ มาแล้ว มาแล้ว เดินเที่ยวแล้ว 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 วันนี้ไม่มีใครเล่นด้วยนะคะวันนี้ ดูเชือกนี่ชอบมากเลยเชือกน่ะ เชือกเข้าปาก เชือกเข้าปาก นึกว่าแต่ของกิน จับเชือกได้ยัดเข้าปาก ไปอยู่ตรงนู้นก็เชือกยาวๆ อย่างนี้ก็จับยัดเข้าปาก จะกินอย่างเดียว ดู ดู นางเห็นหญ้า ดู ตัวแค่นี้ นู่น ดึงได้ไหม เอา ดึงได้ไหม ปีนคอกอีกแล้ว เอา หนึ่ง สอง สาม ดู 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 จะทำอะไร จะทำอะไรคะ ดู เอา เห็นหญ้าแล้ว ถอนหญ้าแล้ว จะถอนหญ้าแล้ว เอา เด็กตัวแค่นี้จะกินหญ้าแล้ว เอา จะถอนหญ้ากินเองแล้ว รู้จักถอนหญ้ากินเองด้วย เอา เอา ดูค่ะ ดู ดึงไม่ได้ค่ะ ดึงไม่ได้ เด็กตัวแค่นี้จะมาถอนหญ้ากินเอง รู้จักจะถอนหญ้ากินเองอีก ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย หูตั้งแล้ว หูตั้งแล้ว หัวตั้งแล้ว จะไปไหนเนี่ย เอา เอา นี่ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ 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 ถ้าหัวตั้งแล้วใช่เลย หัวตั้งแล้วจันเจ้าบอกว่าไปอย่างเดียว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ยกหัวตั้งมาอีกแล้ว ดู ดู สู้แล้ว สู้แล้ว สู้เหรอ หัวเชิดอย่างนี้ไม่หูกาง ถ้าหูกางนี่ เตรียมวิ่ง จันเจ้าบอกว่าถ้าหัวเชิดแล้วหูกางแล้วเตรียมวิ่งเลย ไหนขอดูตาสวยๆ ก่อนสิ ได้ยินข่าวว่าหนูน่ะ มีวาสนาตาสวยเหรอ ฮะ ตาสวยเหรอ มาให้ดูหน่อย มาให้ย่าดูหน่อยเร็ว มาเร็ว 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 หันมาให้ดูแล้วค่ะ หันมาให้ดูแล้ว บอกว่าขอดู หันมาให้ดูแล้ว เปลี่ยนข้างเลย เปลี่ยนข้างเลย เนี่ย สาวน้อย สาวน้อย ลูกใครหว่า ลูกใครหว่า ฮะ ลูกใครหว่า มาเร็ว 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 มาทางนี้ มาทางนี้ มาเร็ว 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 ทางนี้ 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 มา มานี่ มา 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 มาแล้ว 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 มาเฮง มาเฮง มานี่ เอา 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 แล้วเราจะทำยังไง เอา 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 ได้อะไรลูก ได้อะไร เอา เก็บอะไรลูก รู้ได้อะไร จับยัดเข้าปากอย่างเดียว กินไม่ได้ก็คายทิ้ง สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวติดตามในคลิปหน้านะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องพลายทองคำด้วยนะคะ รักพี่ทองและน้องดาวเรืองน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ ฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว หนูเดินไปแล้ว ดุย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 ไปเลย